เราโดดร่มไปไหมเนี่ย
อืม
จะโดดไปลงที่ไหน
มัน น่าจะได้ถึงแซนดี้มั้ง ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจอ่ะ
จะอ่านสามก่อนจะโดดลงที่ไหน โดดมาถึงหน้าคุกได้ปะ
ก็มันลง หน้าคุกอะ มันไกลเกินไปหรือเปล่า
ไม่ไกล เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู ให้หลินโดดให้หลินโดดพี่ไม่ได้โดด สักพักตายคู่ โดดให้ถึงตรงนี้เลยนะโอเคป่ะ
ถ้าไม่ถึงอ่ะ
ถึงดีมันต้องถึงดี
ถ้าไม่ถึงอ่ะ
ต้องถึงดิมันจะไม่ถึงได้ไง
ถ้าไม่ถึงอ่ะ
ไปเปลี่ยนรถ อุ้ย ยี่หมออะไรของมันวะ
หน่วงครับหน่วง
ขึ้นได้ปะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
อ้าวรถบั๊กเหรอ เออ เนี่ยรถบั๊ก อย่าบอกนะว่าบั๊กอีกลองขึ้นได้ไหม
เรียบร้อย
ไปเฟิร์สนี่แหละ ไปเฟิร์สนี่แหละ แนะนำอาหารอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรือครับกุ้งเผาครับผม ไม่ได้กินสองอย่างนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะครับผมอย่าลืมซื้อของฝากเป็นโรตีสายไหมด้วย ตลาดกลางครับผม ไปเลยตลาดกลาง กุ้งเผากุ้งเผา ถูกแล้วก็ไปต่อที่โรตีสายไหมหน้าโรงพยาบาลครับก่อนกลับ
ถ้าโดดไม่ถึงทำไงอ่ะ
วิ่งไง เราไม่ถึงก็วิ่งไง ใช่ปะล่ะ
เออไม่น่าถามเลยอะโทษที
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยหันมา พี่โนรวย มีคนชื่อโนรวยด้วย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายไหมนี่สรุปสายไหมครับสายไหมครับ
สายไหมนี่สรุปสายไหมครับ
<laughs> คนตีไหมเนี่ย <laughs> ผมยินดีดวงกับลัฟฟี่นั่นน่ะดิสรุปมันสายไหมวะ ไม่ต้องห่วง บังเขาโดดบ่อยว้าย ผม meeting กับผมโคตรอยากจัดเลย ผมเป็นคนที่อยากเจอหน้าทุกคนอยู่แล้ว จริงๆ
ถ้าโดดแล้วตายอ่ะ
เรียกหมอไง มั่นใจในการโดดไหม
ไม่
งั้นเดี๋ยวหนูโดดลงไปแล้วพี่ขับรถลงไปว่าไง
ว่าต้องโดดฝั่งไหนอ่ะ
ก็
ไอ้ลงตรงนี้ได้ไหม
ไปตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
โดดไปเมืองบนเหรอ
ใช่ตรงที่มันมี
ได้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 
เบิกรถ
ค่อยๆเด้อ วู้ เนี่ยผมไม่ได้มาโดดร่มโคตรนานเลย
GRES baby คิดถึงวันเก่า
ไม่ได้โดดร่มโคตรนานเลยคนดู
หมวกคู่ต้องวันละ 55
ๆมองพระจันทร์ในค่ำคืนที่พราวพราวแสงดาวมากมายบนนภาพร้อมกับแสงเครื่องบินที่ลอยมา ยามค่ำคืนที่หนาวเย็น แต่ก่อนใจไม่อยู่ในอ้อมกอด นับเป็นช่วงเวลา
เฮ้ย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 
ที่ฉันไม่อยากปล่อยผ่านไป อยากให้มันคงเดิมแบบนี้อยากให้วันเวลาจากนี้มีแค่เธอเดินไปกับฉันครองรักกันเหมือนนิทานในฝัน
อะไรอ่ะ ทำไมไม่เห็นร่มอ่ะ <laughs> ตายทำไมไม่เห็นร่มอ่ะฮัลโหล
ไม่รู้
โดนละวาวหรือเปล่า
แต่หนูเห็นนะ แต่หนูเห็นนะ
เมื่อนิทานในฝัน เมื่อนิทานในฝัน
ที่ทำไม
เมื่อนิทานในฝัน
มันไม่เห็นร่มอ่ะ
นิทานในฝันแสงตะวัน ค่อยๆเคลื่อนมา ทับจันทรา
ทำอะไรอ่ะ
เลือนหายไป เป็นสัญญา ของวันใหม่ ทำให้เริ่มกังวล
ไม่เห็นร่ม
ว่าถ้าวันหนึ่งเธอและฉันมีอันต้องแยกทางจากกัน
โดดไปไหนโดดไปไหน
ฉันก็คงไม่ลืมจะรอจนเธอกลับมาหา
ก็ถ้าตรงไหนก็ถึงตรงนั้นล่ะ
เธอไม่มาคงอย่าแน่เลยเธอหายไปคงอยู่
นี่ไงตรงเบิกรถตรงนี้ไงที่มัน
มันไม่มี
ไม่
ลงได้
ร่มอ่ะมันไม่เห็นร่มว่ะ
ไหว จากนี้ฉันจะทำเช่นไร
จะไปรู้ไหม
ก็ ยังไม่รู้แต่เธอก็ซิบข้างหูแล้วบอกว่าไม่หนีไปไหนแน่นอนพร้อมดึงฉันเข้ามาซบกอด แล้วบอกฉันว่า อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลาจากนี้ มีแค่เธอเดินไปกับฉัน คงรักกันเหมือนนิทาน
น่ารักเกินปุยมุย
มันไม่เห็นล่มอ่ะคนดู
ในฝัน
หลินหลินบินได้
เหมือนนิทานในฝัน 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 นิทานในฝัน
<laughs> ดูท่าหลินดิ กระลอกบิน กระลอกบินกระลอกบิน จกปูนจนบินได้อ่ะ จกปูนจนบินได้อ่ะคิดเอา นี่เราจกปูนจนบินได้เลยอ่ะ
อืม
ท่าโคตรตลกอ่ะ ดูไว้มาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ดูท่าดิแม่งโคตรไม่ได้ feel เลยดูดิ โอ้ย เวอร์
ไง
เวอร์จ้า แต่ท่าตลกมากเลยนะอยากเห็นท่าตัวเองปะ จะเห็นท่าตัวเองปะ
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงนะคนดู ฝากรูปก่อน โอ้โหหานานเลยทีนี้แป๊บนึงนะ ผมไม่ได้ save ไฟล์ไปด้วยชิบหายแล้ว โอ้ยาวเลย screenshot มุมมอง ภาพหน้าจอ อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะคนดู แสดงในดิส นี่ไง ไปละ ฮัลโหล
หึ
เนี่ยเดี๋ยวส่งให้ดู <laughs> ขอบคุณ500ดวงครับเนยขอบคุณครับ
เหมือนอยู่ในอวกาศเลยอ่ะ
โอ้ เหมือนกันลอกบินนะ
อุ้ย
เบิกรถหน่อยดิไม่มีรถแล้ว ขอบคุณ500ดวงครับเนยขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณทราย100ดวงขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมสำหรับดาวครับ เหมือนกับเล่าบินปะ
ไม่ พี่อ่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะเปิดใจ ที่จะรักใครได้อีกแล้
ขับรถทำไมไม่เติมน้ำมันนะ
ว กลัวต้องเสียใจกลัวต้องร้องไห้
เอาซะหมดถังเลยนะ
จะใจความรู้สึกให้ใครแต่โลกพัดจะผ่าน